ลองขายให้หมอดูซิ มีปากกาไหมครับ
มีจะเอาแบบไหน แบบดีหรือแบบธรรมดา
งั้นเอาแบบดีมาเลยครับ
เอาแบบแดงหรือแบบน้ำเงิน
น้ำเงิน
เอาแบบเรียบหรือแบบลาย
เอาแบบเรียบ
หมด
นี่ไง หมดอะไรนะยังมีอยู่เลยเนี่ย
ปากกามีแต่หมึกหมด
ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
โอ้โหมันไม่อยากตื่นนะแม่ เฮ้ยไม่ใช่แม่นี่ใครอะ
ไม่ใช่แม่ นี่หมอแปน
มาปลุกทำไมเนี่ย
อ่ะ
หนูพร้อมไปเรียนแล้วค่ะ
แน่ใจนะว่าพร้อมอ่ะ
อ๋อ พร้อมมากค่ะ
แน่ใจนะว่าไม่ลืมอะไรอ่ะ
อ๋อ
นี่แหละ
ลืมค่าขนมอะค่ะ ไปเรียนก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันค่ะ
เรา โอ้โห ไปซะแล้ว หนูลืมเปลี่ยนชุดลูก
คิดออกแล้ว ผมหยิบไอศครีมคิดคิด
ฮ่า
ไอศครีมคิดคุด
ว้า
ไอศครีมคิดครับไอศครีมคิดแคท
ฮ่า ฮ่า
ถูกแล้วหมอ
ฮ่า
สีแดงนี่แหละ เด่นสุด
อย่า